องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน ร่วมกับฝ่ายเลขานุการของ Asia-Pacific Carbon Market Roundtable กระทรวงสิ่งแวดล้อมประเทศนิวซีแลนด์ จัดการประชุม The Asia-Pacific Carbon Market Roundtable ครั้งที่ 5 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 26-27 กุมภาพันธ์ 2557 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์บีชรีสอร์ทสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวิจารณ์ สิมาฉายา ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ร่วมกับมิสเตอร์กาย บิสสัน Deputy Secretariat Director Policy Division กระทรวงสิ่งแวดล้อมประเทศนิวซีแลนด์ และนางประเสริฐสุขจามอนมาน รักษาการผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ในการประชุม APCMR ครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารความก้าวหน้าในการพัฒนาตลาดคาร์บอนของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก สร้างเครือข่ายในการพัฒนากลไกตลาดคาร์บอนเครดิตของภูมิภาค และรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของคณะทำงาน APCMR 4 กลุ่ม ซึ่งได้แก่ คณะทำงานกลุ่ม Unit Registry กลุ่ม MRV กลุ่ม Additionality และกลุ่ม Baseline ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อร่วมกันศึกษาและเสนอแนะแนวทาง การเชื่อมโยงตลาดคาร์บอนระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยมีดร.แสงจันทร์ ลิ้มจิรการ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐที่เป็นสมาชิกของ APCMR จำนวน 9 ประเทศ ได้แก่ จีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สิงคโปร์ เกาหลี โครงการ Regional Greenhouse Gas Initiative ของสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว